บรรยากาศวันนี้แดดดีสุดๆเลยค่ะทุกคน ว้าว เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ 3 คนแล้วก็ทำงานด้วย ทำทุกอย่างเองหมดเลยอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ทิป รอมาม่าเดี๋ยวมาม่าทำความสะอาด นี่พอเราเอาพวก ผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่รถ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาล้างแก้ว แต่ลูกค้าเขาล้างไว้ให้นะ แต่มันยังไม่ได้สะอาด เดี๋ยวต้องล้างเองอีกรอบนึง เก็บไปล้างแล้วก็เดี๋ยวจะเซ็ตโต๊ะใหม่นะคะ นี่ เอาไว้ในครัว ลูกค้าก็น่าจะล้างรอบนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะล้างผ่านน้ำร้อนอีกสักรอบนึงนะ ว่าน่าจะใช้ไม่เยอะ ที่นี่น้ำร้อนจัดมากเลย มีเซ็ต คนออกมาล้างให้หมดเลยนะคะที่ถูกล้าง คิดว่าลูกค้าเขามาอยู่น่าประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะ น่าจะทำบาร์บีคิวกินเพราะว่าเห็นมีธงมีถ่านอะไรเรียบร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอเราล้างเสร็จแล้วก็เช็ดแล้วก็เซ็ตโต๊ะใหม่อีกรอบนึงนะ ทำไปเรื่อยๆ ตัวนั่งเล่นที่โซฟาแบบสบาย มีคนช่วยเลี้ยงทำเองทำทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะทุกคนจ้า ครับ แล้วก็มาทำจัดโต๊ะปัดอะไรให้มัน ทำความสะอาดนะคะ บ้านหลังนี้2ห้องนอนนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ทิปก็ทำบ้านมาช่วงนั้น ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าท้องเจ้าตัวเล็กอยู่ งานก็เยอะทำงานรีโนเวทบ้านตอนที่กำลังท้องอ่อนๆก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายเลย ไม่ได้มีเวลา อันนี้ก็เริ่มมาพยายามทำคลิปใหม่นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน มีเวลาว่างก็จะถ่าย เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ3คนแล้วก็ทำงานด้วย ทำทุกอย่างเองหมดเลยอยู่ต่างประเทศ มันไม่มีคนช่วยก็มีเวลาบ้างนะคะทุกคนต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยดูคนหลังสุดแล้วก็ ถูพื้นนะคะ เราก็จะมีลูกค้ามาอยู่ที่นี่อีกประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ลูกค้ามาจากเยอรมนีไม่ใช่ลูกค้ามาจากแคนาดา เขาก็จะมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะทั้งหมด5 คน ตัวเริ่มง่วงนอนแล้วเหรอลูกเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวหมอพาไปนอนใน ฟูเซ็ตเนาะ โอเคไหมคะ กี่โมงแล้ว 9:30แล้ว ตัวเริ่มงอแงแล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าพาไปนอนเสร็จแล้วค่ะลูก โอ้เสร็จแล้วค่ะตรงนี้ โอเคครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาตัวเล็กไปนอนก่อน ง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอคะ เดี๋ยวพาเจ้าหมาไปนอนก่อน ไป ตอนนี้แม่ก็เอาติตวนไปนอนในรถเข็นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นางก็จะนอนประมาณ30นาทีนะคะมันไม่เหมือนใน บนที่นอนของตัวเองนะแม่ก็ต้องมารีบ ปูผ้าปูที่นอนแล้วก็หมอนจัดห้อง2ห้องนอนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะก่อนที่ลูกชายจะตื่นเนาะ ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยก็เวลา ออกไปไหนก็ต้องเอาลูกตัวเล็กไปด้วยก็ต้องรีบทำรีบเก็บรีบกวาดรีบถูนะคะ อยู่ต่างประเทศก็จะเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะสามีก็ไปทำงานเนาะส่วนแม่ก็ไม่มีพี่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวส่วนพี่เตโอกับติเมียวก็ช่วงนี้ปิดเทอมก็ไปหลักแคชนะคะไปศูนย์เด็กเล็กก็บางวันก็ไปแค่ครึ่งวันบางวันก็ไปเต็มวันนะคะส่วนแม่ก็วิ่งเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็วิ่งมาทำความสะอาดนะคะทั้งบ้านหลังนี้แล้วก็อพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์คือ เพิ่งทำใหม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ renovate นะแค่ลงเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าลูกค้าคนเก่าระยะที่เขาเช่าระยะยาวเขาออกแล้วก็ ทิปก็มาทำเป็น ห้องเช่า Airbnb นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว แม่จะพาทุกคนไปดูนะคะว่า แม่ตกแต่งยังไงก็คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนก็วิ่งเช็คอินเช็คเอาท์อย่างนี้เลยนะคะ2ที่เอาลูกไปด้วยก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าแม่จะพาไปดูห้อง Sea View Apartment ที่อยู่ติดกับบ้านนะคะ นี่ตอนนี้แม่ก็ทำห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูผ้าปูที่นอนเรียบร้อยแล้วนะคะ2ห้องแล้วก็เดี๋ยว กลับไปบ้าน ไปเอาผ้าสระกับผ้าขนหนูนะคะลืมเอามาอันนี้ก็2เตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิด เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถูพื้นค่ะ ส่วนห้องน้ำก็มีผ้าสระอยู่2ผืนที่ยังไม่ได้ใช้ ค่ะแล้วก็ พรม ตัวเล็กก็หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูดฝุ่น บรรยากาศวันนี้แดดดีสุดๆเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่นะคะ เราอยู่โซนเอตับนะคะทุกคน นี่ โอเค ตอนนี้แม่ก็เคลียร์ในภายในตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ดูดฝุ่น ถูพื้นอย่างเดียวนะคะ ก็ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะ ก็ทำมาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ตัวเล็กก็ยังหลับอยู่นะคะ ได้มีเวลาทำกว่าจะเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะ รีเช็คงานว่ามีมุมไหนจุดไหนที่ยังสกปรกอยู่นะคะ จะได้รีบเคลียร์ให้เสร็จ แล้วก็เอาผ้าขนหนูมา แล้วก็ผ้าทะเลมาวางไว้ให้ลูกค้าที่จะเตรียมเข้าเช็คอินพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วก็จะเข้าไปรับพี่เตโอกับพี่ติมิโอที่ลาแคชก่อนนะคะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านไปทำอาหารเที่ยงให้เด็กๆทาน วันนี้แม่ก็จะพักผ่อนเล็กน้อยนะในช่วงบ่ายแล้วก็มาลุยงานอพาร์ตเมนต์อีกหลังหนึ่งกันต่อนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่อง TT Family ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ